นี่ค่ะ นี่คือทานกาแฟ เอ้ย ทานไอ้น้ำชา นี่ค่ะ เราลดลงได้มากนะคะ จากน้ำหนักเยอะๆ อะ เราสามารถควบคุมด้วยตัวเราเอง โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ดี แต่เรา โอ้ย ไปหาเงินซื้อน้ำยาลดน้ำหนักมา ซื้อน้ำยาโน่นนั่นนี่มา โอ้ มาลองอย่าเลยค่ะ เพราะว่ามันทำร้ายสุขภาพเรา ถ้าเรามาหันมาดื่มชา ดื่มน้ำร้อน พยายามงดน้ำเย็นน่ะค่ะ งดน้ำเย็นน่ะ เชื่อไหม อายุ 50 กว่า 50 กว่านะคะ อันเนี้ยธรรมชาติค่ะ วันธรรมชาติ หน้าตา อันนี้ไปวิ่งมาค่ะ ไปวิ่งมาออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ ที่หน้าบ้าน แล้วทีเนี้ย ยังไม่ทำใหม่เลยค่ะ อันเนี้ยสิวก็ขึ้นเด้อพี่น้อง สิวก็ขึ้น <laughs> เฒ่าแล้วก็สิวก็ขึ้น ปานคนมีความรักแต่ว่าบ่มีค่ะ อันนี้บ่แม่นมีความรักเลยค่ะ อันนี้คนอกหัก <laughs> ที่เนี้ย เนี่ยเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ผู้ใดสิเชื่อบ่ว่าอายุ 51 บุ๋ย เขาว่า มันแม่นอยู่บ่ เจ้าอายุ 51 แม่นค่ะ แม่น อายุ 51 ผิวไม่เหี่ยว ไม่มีการเหี่ยวย่น ไม่มีอะไร เพราะว่าหนึ่ง เราดื่มน้ำร้อน แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพของเรา เนี่ย เห็นปะ นี่เห็นปะ นี่คือหน้าตาของคนที่ดื่มน้ำชา ก่อนจะนอนเราก็ดื่มน้ำชาตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันข่อยกินน้ำชาเด้อพี่น้อง นี่เห็นปะ เนี่ย ดื่มน้ำชาค่ะ จะดื่มทุกวัน ทุกวันตอนเช้าๆ จะดื่มทุกวัน ตอนแรกๆ เรา มันจะฝืนสักหน่อย เพราะว่า โอ้ย กินแต่น้ำเย็นอะไรมันก็บ่ลึงเนาะ มาซัดน้ำร้อนเข้าไปจังซี้นะคะ มากินน้ำร้อนเข้าไป โอ้ย กูคือกินน้ำบ่อิ่มเนาะ จังซี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องฝืนตัวเราเอง เอาไปเอามา ก็เลยลึง ก็เลยติดเลย เพราะว่าหนึ่งก็ซีเรียสหลายๆ อย่างค่ะ คือว่า ก็เลยว่า กูจะไปซีเรียสเฮ็ดหยังในเมื่อเราไม่ผิด เราไม่ผิด เราก็อย่าท้อ แล้วเราก็จะสู้ต่อไป ถึงจะเดินแบบว่า กูย่างตุ้มปัดตุ้มเป๋ ย่างคนเดียวกูก็ซ่าง แต่ก็สิบ่ยอมแพ้ ยอมแพ้ในโชคชะตา เพราะว่าหนึ่ง เราไม่ผิด ทำไมมายัดเยียดในสิ่งที่เราไม่ มันบ่แม่นน่ะค่ะ พี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่โทษเขา เขาเลือกทางย่างของเขา เฮาก็เลือกทางย่างของเฮามาแบบนี้ กูดูแลสุขภาพกู กูก็ได้แต่ตัวกู ใครก็แล้วแต่ เอ้ย เว้าบ่ม่วนเด้อค่ะพี่น้อง คนอีสานก็เว้าจั่งซี้ล่ะค่ะ เว้าโปกๆ แบบนี้ล่ะค่ะ อย่าถือเด้อค่ะ จั่งใดก็โทรมาเด้อค่ะ ว่า พี่ทานยังไง พี่กินน้ำร้อนจั่งใด อย่างเงี้ยก็โทรมาเด้อว่า ตอนเช้าๆ นะ ตอนเช้าๆ เฮากินน้ำ ตื่นขึ้นมาเฮาต้องหิวน้ำเนาะ เฮาก็กินจักหน่อย อย่าไปกินหลาย แล้วก็มากินอันนี้ คือกล่องละ 30 บาท 40 บาทอะค่ะ บ่แพงเลย ใครก็เฮาไปซื้อราคาแพงๆ เศรษฐกิจทุกมื้อนี้เฮาก็บ่ไหว เฮาก็ประคับประคองตัวเองให้มันอยู่รอดได้ แม่นบ่ นี่ค่ะ เห็นบ่ แก้วโปรด กินจนว่าลึง เนี่ย ข้อยกินจนว่าลึง กินจนว่าลึง อันกินหลายกินจนว่าลึง แล้วก็สุขภาพก็เป็นแบบนี้ เอาไปเอามา คุยกับผู้นั้นผู้นี้ เขาก็หาว่าผู้บ่าวมามัก อ้าว กูก็เลยซวยไปอีก อันอิหยังกะด้อกะเดี้ยในชีวิต อันผู้งามๆ กว่านี้เขาก็บ่อึดบ่อยาก เป็นหยังคือสิเข้าใจว่ามีแต่ผู้บ่าวมามัก มันบ่มี อันนั้นน่ะ คันมีคือเอามาแล้วค่ะ บ่มานั่งอันน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่ผู้เดียวดอกค่ะ พี่น้องเอ๋ย แม่นบ่พี่น้องว่า เอ้ย เฒ่าฮอดปานนี้จั่งใด๋เขาสิมาว่าเฮาสิมีอยากผู้บ่าว เว้ย มันคิดบ้าไป คนมันประสาท อันข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตข้อยเคยอยู่คนเดียวมา 10 กว่าปี จะอยู่ต่ออีกก็ไม่เป็นไร แม่นบ่พี่น้อง เนาะ อันนี้นี่เห็นบ่ สุขภาพผิวเฮาได้ หน้าตาเฮาก็ดี เต่งตึง เนี่ย เห็นบ่ สีผมข้อยก็เฮ็ดเอาเองเด้อ อยากได้สีผมก็บอกเด้อค่ะ ผู้ใดหัวหงอก หัวหงอกคือคุณวันเนี่ย อีวันเนี่ย อีวัน อีนางวันเนี่ย อันอยากได้สีนี่เด้อ ยายวันเอ้ย ว่าอันเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็บอกข้อยเด้ เดี๋ยวสิบอกค่ะ มีหลายขั้นตอน มีหลายวิธี หลายอย่าง หลายอย่างที่เฮาสิเฮ็ดนะคะ จั่งใดก็เข้าไปอยู่เบิ่งในช่องยูทูบของวันเด้อค่ะ เดี๋ยววันสิแนะนำทีละขั้นตอน เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ใหม่ๆ อาจสิฝืนแหน่จั่งซี้ วันสิกินน้ำร้อนตลอด อู้ย น้ำหนักลง มื้อแรกคือกูวินแน่ คือวินแท้ ว่าซั่นว่า เป็นวินๆ เอาไปเอามาก็อยู่ได้ เพราะว่าเฮาใจเฮาสู้เนาะ เฮาก็อยากหุ่นดีแม่นบ่ เห็นบ่ หน้าแหลมเลยนะ อย่าลืมทักมาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ